สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับวันนี้เราเจอกันวันที่ 19 มิถุนายนนะครับวันนี้ผมมีหลักๆประเด็นมาเล่าสู่กันฟัง 2 เรื่องนะครับก็เรื่องแรกเนี่ย เป็นเรียกว่าอะไรดีเป็นโปรแกรมก็แล้วกันนะครับในซีซั่นใหม่ของ Manchester United นะครับเปิดโปรแกรมมาโอ้โหหลายคนเมื่อวานนี้ร้องว้าวเลย <laughs> ว้าวคืออ้วกแตกเลยนะครับเปิดมาเจอกับอาร์เซนอลแต่ดีหน่อยว่าได้ในบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าสู่กันฟังสักหน่อยครับแจกแจงโปรแกรมนะครับแล้วก็ชวนทุกคนคุยสักนิดหนึ่งนะครับว่าโปรแกรมในซีซั่นใหม่เนี่ยทุกคนมองยังไงบ้างครับหลายคนคอมเมนต์ในเพจ Fluke Family เนี่ยโอ้โห <laughs> จะรอดปะวะบททดสอบอโมริมนะครับ5เกมแรก10เกมแรกอะไรแบบนี้นะครับแดงเดือดก็อยู่ในช่วง10เกมแรกแต่เอานะฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้นะครับ ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในทุกๆก่อนเปิดซีซั่นใหม่นะครับผมก็จะทำคอนเทนต์นี้แหละนะครับในเรื่องของการพูดคุยโปรแกรมซีซั่นใหม่ว่าหนักหนาสาหัสแบบไหน5นัด10 นัดเป็นยังไงบ้างนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาภาพจะคล้ายๆกันนะฮะก็คือว่า เราเปิดหัวด้วยโปรแกรมที่ไม่ถึงกับหนักมากนะครับเป็นการเปิดหัวแบบอารมณ์กลางๆอะไรแบบนี้อาจจะมีแทรกหนักๆมานิดหน่อยอย่าง ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเปิดหัวก็อาจจะกลางๆแล้วก็มีโปรแกรมแดงเดือดอยู่ใน3เกมแรกราวๆนี้นะครับซึ่งมันก็ต่อให้จะยากจะง่ายมันอยู่ที่ทีมเราเนาะนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับโปรแกรมอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เอามา ดูพูดคุยกันนะครับในช่วงก่อนเปิดซีซั่นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเล่าสู่กันฟังนะครับว่าโปรแกรมเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของช่องทางการรับชมครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อวานแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผม เล่าให้ฟังในช่วงต้นคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะฮะว่าหลักๆคร่าวๆเป็นยังไงนะครับสำหรับแฟนๆของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเราก็ดูได้ทาง AIS Play นะครับแล้วก็ทาง Mono Max เนาะนะครับคือถ้าเอาให้สรุปแบบง่ายๆแบบให้เข้าใจง่ายคือมันก็เหมือนว่าเราเป็นสมาชิกของระบบสตรีมมิ่งเนาะนะครับเราจะสมัครรายเดือนเราจะสมัครรายปีนะครับก็เอาตามที่เราสะดวกนะครับแต่มันก็จะมีสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกสำหรับคนที่เป็น มีเบอร์ของ AIS นะครับมันก็จะได้ส่วนลดนะครับจากเดือนละ299ก็จะเหลือเดือนละ199นะครับหรือจาก ปีละ2999นะครับก็จะเหลือปีละ1999อะไรประมาณนี้นะครับสนใจสมัครทางช่องทางไหนก็เข้าไปตามหน้าเพจของทางโมโนของทาง AIS Play ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวซีซั่นใหม่นะครับเราก็มาติดตามชมและเชียร์กันผมเองก็ต้องสมัครเหมือนกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีบอลดูเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์มาคุยกับทุกคนเนาะนะครับส่วนตัวผมก็คงจะสมัครแบบรายปีแหละนะครับผมจ่ายทีเดียวแล้วก็จ่ายทีเดียวแล้วก็จ่ายทิ้งเลยแล้วก็จบเลยนะครับแล้วซีซั่นหน้าก็ว่ากันใหม่เนาะนะฮะอ่ะมาคุยกันในคลิปนี้ครับหลักๆผมเน้นเรื่องของโปรแกรมที่ประกาศออกมาเมื่อวานอย่างเป็นทางการรวมถึงข่าวคราวเรื่องตลาดซื้อขายวันนี้ก็ยังมีอัปเดตเช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของ Fluke Fam ครับ ทุกคนครับมาคุยกันนะครับผมเริ่มด้วยเรื่องของโปรแกรมนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศออกมาแล้วนะครับเมื่อวานช่วงราวๆสัก บ่ายสามนะครับเราก็ได้เห็นแบบ Official ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า เรื่องโปรแกรมเนี่ย จากข่าวที่มีหลุดออกมาปรากฏไม่ตรงเลย <laughs> เอาแบบ Official ก็ถึงได้บอกว่าเอาแบบ Official ดีกว่าเนาะนะครับ เรามาดูโปรแกรมของแมนยูในซีซั่นใหม่เดี๋ยวผมจะไล่เรียงผมทบทวนอีกทีนึงนะครับว่าในช่วงของการ pre-season เราเล่นตอนไหน เดี๋ยวเราจะได้เริ่มต้นเข้าสู่บรรยากาศการเชียร์กันอย่างเป็นทางการเนี่ยคือ 19 กรกฎาคมนะครับก็ตีง่ายๆคืออีก 1 เดือนหลังจากนี้นะครับวันนี้เราเจอกันวันที่ 19 มิถุนายน19 กรกฎาคมจะเริ่มต้น pre-season ซึ่งแมนยูนั้นจะเล่นโปรแกรม pre-season เกมแรกนะครับที่ เราจะเล่นกับลีดส์นะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยจะเล่นที่สต็อกโฮล์มนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงของโปรแกรม pre-season ที่อเมริกานะครับในโปรแกรมของ Premier League Summer Series นะครับซึ่งก็จะเป็นเหล่าบรรดาทีมใน Premier League นะฮะเขาไป pre-season กันที่นั่นนะครับก็จะมี 27 กรกฎาคมเราจะเล่นกับเวสต์แฮมนะครับเกมนี้จะเล่นที่นิวเจอร์ซีย์นะครับหลังจากนั้นเนี่ย 31 กรกฎาคมจะเล่นกับบอร์นมัธนะครับที่ ชิคาโกอิลลินอยส์นะครับแล้วก็จะ เล่นเกม Summer Series เกมสุดท้ายที่อเมริกานะครับเจอกับเอเวอร์ตันนะครับที่แอตแลนตาจอร์เจียนะครับจากนั้นก็จะบินกลับมาที่อังกฤษนะครับแล้วก็ปิดฉากนัดสุดท้ายของการ เล่นเกมกระชับมิตรนะครับเกมอุ่นเครื่องนะครับด้วยการเจอกับฟิออเรนติน่าในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับก็ผมพูดถึงเรื่องโปรแกรมนี้ไปหลายทีนะครับเพราะว่าเราจะได้ต้อนรับดาบิดเดคากลับบ้านนะครับก็เดี๋ยวดูว่าบรรยากาศจะอบอุ่นขนาดไหนนะครับในเกมวันที่ 9 สิงหาคมนะครับอ่ะนี่คือช่วงของโปรแกรมในการ pre-season นะฮะ คราวนี้เรามาดูโปรแกรมในช่วงของการ เรียกว่าเข้าสู่โปรแกรมจริงครับทุกคนเข้าสู่โปรแกรมจริงนะฮะโปรแกรมจริงของแมนยูเนี่ยจะเปิดฉากวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมณตอนนี้เนี่ยเรื่องของโปรแกรมจะมีแค่ matchday แรกนะครับเอาณวันนี้ก่อนนะณวันที่ผมอัพคลิปเนี่ย จะมีเพียงแค่ matchday แรกที่โปรแกรมนั้นถูก วางเอาไว้แบบเสาร์อาทิตย์แล้วก็วางเวลาเอาไว้แล้วนะครับอย่างที่เราคุ้นเคยแต่หลังจากนั้นตั้งแต่ matchday 2เป็นต้นไปจะยังไม่ถูกบรรจุเวลาว่าจะเตะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราต้องตามอัปเดตกัน matchday แรกเราจะเริ่มต้นด้วยการเจอกับอาร์เซนอลเตะวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมนะครับคู่ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ คราวนี้เรามาดูภาพรวมของโปรแกรมซะหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเดือนสิงหาคมเราจะเริ่มต้นด้วยการเจอกับอาร์เซนอลนะครับ จากนั้นเนี่ยจะบุกไปเยือนฟูแล่มนะครับแล้วก็ปิดท้ายเดือนสิงหาคมด้วยการเล่นในบ้านเจอกับเบิร์นลีย์นะครับ ซึ่ง ถามว่าหนักไหมถ้าจะว่าตามตรงก็มันก็เป็น3เกมที่ เราก็ต้องคิดแบบเริ่มต้นซีซั่นแบบให้มันให้กำลังใจกันเองด้วยนะครับต้องเริ่มต้นแบบฮึกเหิมหน่อยแหมจะห่อเหี่ยวบอกโอ้เจออาร์เซนอลแม่งโดนแล้วว่ะ อโมริมแม่งไม่รอดแล้วก็ เอานะไม่เอาแบบนั้นนะเริ่มต้นซีซั่นใหม่ก็เอาแบบสดๆหน่อยก็แล้วกันนะครับเล่นในบ้านเจอกับอาร์เซนอลก็หวังว่าจะเริ่มต้นเปิดหัวด้วยการมีแต้มนะครับแม้ว่าจะเจอกับของหนักอย่างอาร์เซนอลก็ตามอย่างน้อยมันเล่นในบ้านเนาะนะครับแม้ว่า ปีที่แล้วเรื่องของการเล่นในบ้านเนี่ยมันจะไม่มีความได้เปรียบอะไรเลยนะครับคือสามารถแพ้ได้ทุกทีมใช้คำว่าแพ้ได้ทุกทีมจริงๆนะครับบุกไปเยือนทางฟูแล่มนะครับก็ถือว่าเป็นเกมยากระดับหนึ่งทีเดียวนะครับไปเยือนที่คาเวนคอตเทจแล้วก็ปิดท้ายเดือนสิงหาคมด้วยการเล่นกับน้องใหม่อย่างเบิร์นลี่เล่นในบ้านดังนั้นเนี่ย เอานะหวังว่าเดือนสิงหาคมอย่างน้อยๆเนี่ยสัก เรียกว่าอะไรดีสัก 4-5 แต้มก็น่าจะพอคุยกันได้แล้วมั้งนะครับราวๆนี้นะฮะคราวนี้เนี่ยมาดูกันยายนผมเอากันยากับตุลาน่าจะเป็นช่วง เรียกว่าได้เห็นความโหดของโปรแกรมกันยายนเนี่ยโหดสุดเลยนะครับเปิดหัวเดือนกันยายนด้วย13 กันยายนนะครับเราจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเราจะบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะเล่นในบ้านเจอกับเชลซีแล้วก็ปิดท้ายเดือนกันยายนด้วยการบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับจะเห็นว่า กันยายนเนี่ยโอ้โห มืดมิดเลยนะ <laughs> เจอซิตี้ไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะปีที่แล้วก็ไม่เรียกว่าเราก็เป็นมีซีซั่นที่ดีในการเล่นกับแมนซิตี้เนาะนะครับ เจอกับเชลซีดีหน่อยว่าเล่นในบ้านนะครับแล้วก็เจอกับเบรนท์ฟอร์ดปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหสยองขวัญเลยนะครับเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยครับหลอนกันเลยนะครับบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะฮะ ตุลาคมนะครับตุลาคมเนี่ย เราจะเล่นในบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับแล้วก็บุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์แดงเดือดจะมาเดือนนี้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับในเดือนตุลาคมด้วยการเล่นในบ้านเจอกับไบรตันนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าผมจำลองภาพของสิงหากันยาตุลาราวๆนี้ก็แล้วกันนะครับจะเห็นว่า จะมีโปรแกรมหนักในการเรียกว่าเจอเหล่าบรรดาทีมบิ๊กทีมเบอร์ใหญ่แทบทั้งหมดเลยนะครับเจอกับอาร์เซนอลเจอกับแมนซิตี้เจอกับเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลนะครับนี่ไป4แล้วนะครับเอาประมาณนี้ก่อนนะครับจะเห็นว่าตุลาคมก็น่าจะพอเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะครับว่าภาพรวมของซีซั่นใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับการเซตทีมใหม่ได้ pre-season แบบเต็มๆของรูเบน อโมริมนั้นจะเป็นอย่างไรไม่มีข้อแก้ตัวแล้วหลังจากนี้นะฮะว่า ไม่ใช่ทีมของตัวเองไม่ได้ pre-season ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นก็เดี๋ยวเราตามดูกันนะฮะเอาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันส่วนใครสนใจอยากไปเช็คโปรแกรมทั้งหมดก็จริงๆแล้วเข้าไปใน เว็บไซต์ของ Manchester United ก็ได้นะครับเขาก็จะบอกโปรแกรมในช่วง pre-season เขาจะบอกรายละเอียดว่ารับชมช่างท่องไหนเผื่อใครที่จะไปอังกฤษอะไรแบบนี้นะครับก็มีตั๋วให้ได้ จองกันด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็ตามกันก็แล้วกันส่วนใครนะครับที่ อยากไปดูฟุตบอลที่อังกฤษยังไงก็ฝากติดตามช่องของ Fluke Fam เอาไว้นะครับหรือว่า add ไลน์นี้ไปก่อนได้เลยนะครับ add ไลน์ @bcjourney นะครับ @bcjourney นะครับก็เรียกว่า add ไลน์ แอดอย่างเป็นทางการ Official ของทัวร์เรานะครับทั้ง Fluke Family ทั้ง BC Journey แล้วก็ใช้สรุตนะครับเราทำงานร่วมกันนะครับก็เดี๋ยวพอโปรแกรมมันคลอดปุ๊บเนี่ยจะรีบประกาศให้ได้ทราบกันนะครับเพราะมีทั้งเกมแดงเดือดแล้วเราไปแน่ที่แอนฟิลด์แล้วก็โอลด์แทรฟฟอร์ด2เกมนะครับอีกเกมหนึ่งก็นู่นพฤษภาคมนู่นเลยนะครับแล้วก็ยังมีเกม อื่นๆนะครับที่ฟลุกแฟมก็จะลองจัดมานะครับแล้วก็ พาทุกคนไปดูฟุตบอลด้วยกันนะครับโดยเฉพาะแฟนๆแมนยูที่อยากไปดูเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือแฟนๆทีมอื่นโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลนะครับเราไปดูเกมด้วยกันด้วยได้เลยไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหานะฮะก็เกมแดงเดือดเราได้ไปด้วยกันแน่ๆนะฮะอ่ะโอเคครับคราวนี้มาดูเรื่องข่าวสารกันบ้างครับคุณผู้ชมครับอาจจะก่อนจะไปเรื่องของข่าวสารฝากเอาไว้หน่อยวันนี้ยังไม่ได้โปรโมทเลยนะครับแก้วเก็บความเย็นของแมนยูนะครับใครสนใจเข้าไปในลิงก์ Product ที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านซ้ายล่างจอนี้ได้เลยนะครับเก็บความเย็นได้แน่นอนฟุกแฟมใช้เองครับผม ดูดจวบกาแฟสักทีหนึ่งนะฮะผมเอาไว้ใช้ใส่แก้วกาแฟเย็นตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงเย็นเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็หมดตั้งแต่ช่วงเช้าละ <laughs> นะครับอ่ะโอเคไปดู เรื่องของข่าวคราวครับโดยเฉพาะเรื่องของตลาดซื้อขายครับทุกคนครับตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อัปเดตเรื่องของเอกิดิเก้ครับทุกคนครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวอย่างเดวิดออนสตีนนะฮะ เขาบอกว่าสิ่งที่รู้กันก็คือว่าแมนยูตอนนี้ติดต่อกับตัวแทนของเอกิดิเก้แล้วนะครับแต่สิ่งที่ยังไม่รู้ก็คือแมนยูสนใจในดีลนี้จริงหรือเปล่า เดวิดออนสตีนออกนั้นบอกแบบนั้นนะครับบอกว่าไม่รู้ว่าแมนยูสนใจในดีลนี้จริงหรือเปล่าดังนั้นมันก็ยากที่จะคาดเดาเหมือนกันนะครับว่าบางทีสโมสรอาจจะสนใจในตัวนักเตะแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเดินดีลนี้อย่างเป็นทางการเท่าไหร่ดังนั้นโดยเฉพาะเมื่อทราบว่าเมื่อรู้ว่าโอกาสในการปิดดีลนี้มันยากก็เลยอาจจะไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไปกันแบบจริงจังนะครับ ซึ่ง ในมุมมองต่อแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเมื่อมีการคุยกับสโมสรจากอังกฤษนะครับทางสโมสรคิดว่าก็น่าจะปล่อยเอกิติเก้ได้ในราวๆอาจจะต่ำกว่า85ล้านปอนด์เล็กน้อยนะครับ ซึ่งเดวิดออนสตีนบอกว่าถ้าเกิดว่ามีบางสโมสรยื่นเข้ามาที่80ล้านปอนด์เนี่ยบวกกับออปชั่นบางอย่างก็น่าจะพอเป็นไปได้แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ตัวสโมสรนั้นจะมีจัดการโครงสร้างดีลแบบนี้แบบไหนอย่างไรกันบ้างนะครับเขามองว่าราคาจริงๆอาจจะไม่ได้สูงอย่างที่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพยายามจะเปิดออกมาก็เป็นไปได้ก็ยังเอาง่ายๆคือเรื่องของเอกิติเก้ยังไม่ไปไหน แต่เรื่องที่ ดูน่าจะมีความคืบหน้าเล็กๆน้อยๆแบบพอให้ได้เลี้ยวกลับมาหากันบ้างนั่นก็คือเรื่องของ วิกตอร์โยเคเรสนะครับฟาบริซิโอโรมาโนในหลายๆวันที่เขาพูดถึงข่าวของโยเคเรสเขาจะพูดในเชิงนี้มาตลอดนะครับเขายังยันว่าเขาไม่คิดว่าโยเคเรสเนี่ยตอบปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเขาคิดว่าตัวของโยเคเรสเนี่ยบอกกับเอเย่นให้แจ้งกับแมนยูว่า จริงๆแล้วเขาให้ความสนใจให้ความสำคัญกับลำดับดีลของอาร์เซนอลเป็นลำดับแรกก่อนแต่ไม่ได้เป็นการตอบปฏิเสธนะครับ โรมาโน่มองว่าสถานการณ์นี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าในกรณีที่อาร์เซนอลนั้นตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากับโยเคเรสอันนี้น่าคิดนะครับเพราะว่า นัดเปิดซีซั่นแมนยูเจอกับอาร์เซนอลไม่รู้ว่าโยเคเรสจะได้สวมเสื้อฝั่งไหนหรืออาจจะไม่ได้สวมเสื้อเลยก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้มันมีข่าวใหม่เรื่องของขาเข้าเข้ามาซึ่งถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับคุณผู้ชมครับให้ได้วูบว่าเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งจะพูดว่าไม่แน่ว่าเราอาจจะต้องทนใช้องเดรโอนาน่านะครับในสถานการณ์ของผู้รักษาประตูมือหนึ่งในซีซั่นใหม่ต่อไปนะครับ แต่วันนี้มีข่าวจากผู้สื่อข่าวเบนจาคอบส์ครับนะครับถ้าเป็นชื่อของเบนจาคอบส์เนี่ยพอจะได้เงี่ยหูฟังได้นะครับน้ำหนักของข่าวถือว่าน่าสนใจครับก็บอกว่าเอมี่มาร์ติเนสเนี่ยได้แสดงความเห็นความต้องการต่อสโมสรแอสตันวิลล่าว่าเขาต้องการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะ แต่ว่าวิลล่าต้องการเงินกว่า40ล้านปอนด์นะครับซึ่งตอนนี้แมนยูยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใช้เงินจำนวนมากขนาดนี้เพื่อตำแหน่งผู้รักษาประตูหรือไม่นะครับแต่ข่าวที่มีคืบหน้ามาก็คือว่ามาร์ติเนสอยากมาแมนยู เนื้ออ้างอิงจาก reference ก็คือผู้สื่อข่าวอย่างเบนจาคอบส์ดังนั้นน่าตามต่อนะฮะ แล้ววันนี้ผมปิดท้ายที่เรื่องของเจดอนซานโชเป็นข่าวขาออกซานโชกับนาโปลีนะครับ เจนกาดิมาซิโอครับจากสกายอิตาเลียนะครับบอกว่านาโปลียังคงเดินหน้าไล่ล่าในตัวของเจดอนซานโชไปร่วมทีมแต่ยังติดที่ค่าตัวที่แมนยูนั้นตั้งเอาไว้นะครับโดยพวกเขาได้รับสัญญาณตอบรับจากตัวนักเตะแต่นาโปลีรู้สึกว่าค่าตัวที่แมนยูตั้งเอาไว้ ที่ราวๆ25 ล้านเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สูงครับทั้งที่สัญญาปัจจุบันของซานโชจะหมดลงในปี 2026 โรมาโน่พูดถึงดีลนี้ด้วยเหมือนกันบอกว่าลำดับความสำคัญของแมนยูต่ออนาคตของซานโชคือการขายขาดเท่านั้นโดยไม่เปิดโอกาสสำหรับดีลในการยืมตัวนั่นเองนะฮะอันนี้คือทั้งหมดที่หยิบมาฝากกันเอาแบบดีลหรือว่าข่าวที่พอจะมีอะไรคืบหน้าก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนเอ็มบีโมวันนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าก็มีแต่ว่าสนใจกันไปสนใจกันมาแค่นั้นเองนะครับทุกคนมองอย่างไรบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ